ข้าได้กลืนกินพี่น้องทั้งหมดที่ถูกขังอยู่ที่นี่ไปหมดแล้ว พวกแกทุกคนต้องตายอยู่ที่นี่ ว้าย สัตว์ประหลาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งบน ล่าง ซ้าย ขวา ฮึบ สายลมก่อตัวเป็นเกราะวายุ เฮลี่ ถึงฉันจะกันพวกสัตว์ประหลาดไว้ได้ แต่กลิ่นคาวเลือดนี่ เธอคงต้องทนหน่อยนะ
ชิ ฉันยอมยกโทษให้ก็ได้อะ
ไอ้สวะ นี่น่ะเหรอ พลังระดับหัวหน้าหน่วย ก็ดี ในเมื่อถ่วงเวลาพวกระดับหัวหน้าหน่วยได้ถึงสองคน งั้นก็จัดการแกก่อนเลยละกัน เฮ้ย นั่นมันอะไรเนี่ย มันยังแปลงร่างขั้นสามได้อีกเหรอ ขี้โกงเกินไปแล้ว ฉันละอิจฉาพวกแกจริงๆ ที่ขยายร่างกายได้ดั่งใจ ลุงอย่างฉันเนี่ย เดี๋ยวนี้กว่าจะขยายใหญ่ได้ ต้องเล้าลมนานเลยมะเนี่ย ตายซะ ชิ พลาดไปนิดเดียว
มัวแต่วิ่งหลบไปมาเหมือนแมลงสาบอยู่ได้
โอ๊ะ แกเสร็จฉันละ เกิดอะไรขึ้น ชิ ฮ่าฮ่า จับได้แล้ว จับได้แล้วโว้ย สัตว์ประหลาดพูดได้ตัวแรกในประวัติศาสตร์ เสร็จป๋าเรียบร้อย เอ๊ะ แบบนี้ฉันมีสิทธิ์ตั้งชื่อให้มันไหมนะ
จะมัวเล่นอะไรอยู่ได้ เอาเวลาไปคิดเถอะว่าจะแก้ตัวกับยูกิยังไง เรื่องที่ทำศูนย์วิจัยที่เพิ่งสร้างเสร็จพังยับเยินเนี่ย
โคตรเทพเลยฮะ
เห็นความห่างชั้นหรือยัง เอาล่ะ ตอนนี้แกสลบไปได้แล้ว
โอเค นี่ฉันอยู่ที่ เอ๊ะ ทำไมมันนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำฟะเนี่ยเดเดี๋ยวสิ นี่มันสถานการณ์อะไรกันครับเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอ ผลตรวจพันธุกรรมของนายยังไม่ออก ตามกฎแล้วนายต้องนอนคุกอีกคืน แต่คุกที่นั่นพังยับเยินไปแล้ว ฉันเลยต้องหิ้วนายกลับมาคุมขังที่บ้านฉันแทนน่ะสิ
เอ่อ แต่จำเป็นต้องขังแบบเปลือยล่อนจ้อนแช่น้ำด้วยกันแบบนี้เลยเหรอครับ
จะอายทำบ้าอะไรอะน้ำร้อนมันมีจ่ายให้แค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นแหละ ถ้าไม่แบ่งกันอาบจะให้อาบตอนไหน ฉันชื่อไอรีน รองหัวหน้าหน่วยกวาดล้างที่หนึ่ง เรื่องเมื่อกี้ขอบใจนะ นายชื่ออะไร แนะนำตัวหน่อยสิ
ขอผมนึกแป๊บนะ ผมน่าจะชื่อโจอี้ครับ
นี่พ่อหนุ่มขยับไปหน่อยสิ หันหลังไปนอนคว่ำด้วย ฉันจะดูแผลให้
ผู้หญิงคนนี้ไม่มีความระวังตัวเรื่องเพศตรงข้ามเลยหรือไงเนี่ย ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ผมคงจะเชิด
ใช้ได้เลยนี่นา แผลสมานกันหมดแล้ว ไม่เหลือรอยแผลเป็นเลยด้วย พลังฟื้นฟูของนายนี่มีของเหมือนกันนะเนี่ย ตรวจพบอัตราการเต้นของหัวใจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ฮอร์โมนเพศชายหลั่งออกมาจำนวนมาก เลือดเริ่มไหลเวียนไปรวมตัวที่ช่วงล่าง ต้องการให้ระบบเตรียมโหมดสืบพันธุ์ให้หรือไม่
เอ้ย ไม่ต้องโว้ย
ดูแผลที่หน้าอกฉันสิ ไอสัตว์ประหลาดนั่นมันโหดชะมัด ถึงหัวหน้าจะช่วยรักษาแล้ว แต่ก็ยังทิ้งรอยแผลไว้อยู่ดี ไม่เชื่อลองดูนี่สิ เริ่มเปิดใช้งานโหมดสืบพันธุ์นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง
ผมมีธุระด่วน เชิญอาบต่อตามสบายเลยครับ ขืนอยู่ต่ออีกแค่วินาทีเดียว ฉันได้แทรกแผ่นดินหนีแน่ ระบบบ้านี่ จะมาก่อกวนอะไรตอนนี้ฟะ
ข่าวด่วน ช่วงนี้เกิดความผันผวนของมิติอย่างรุนแรงบริเวณใกล้เมืองหมิงไห่ จุดพักพิงปลอดภัยขนาดเล็กที่อยู่นอกเขตการดูแลของรัฐบาล ห่างออกไป ห้าสิบ กิโลเมตร ถูกโจมตี
อ่ะนั่นมันที่ที่ฉันเคยอยู่นี่นา ทุกคนตายกันหมดแล้วงั้นเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อหน่วยกวาดล้างได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือและไปถึง ก็ไม่พบผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวในจุดพักพิงนั้นแล้ว
ถ้าตอนนั้นฉันไม่หนีออกมา ป่านนี้คงโดนสัตว์ประหลาดฆ่าตายไปแล้วสินะ
หากพบเบาะแสใดๆ
โปรดรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที